เวลาปล่อยตัวเนี่ยก็สังเกตเวลาด้วยนะคะเวลาเราจะได้คำนวณเวลา cut off ได้ถูกต้องเนาะ
สวัสดีค่ะ นี่อยู่ใน งานนะ คะ รอเวลาเปิด
ค่ะ และตอนนี้นะคะ
โอเค
ทุกคนอาจจะเห็นน้องหมานะคะ
น้องวิกกี้ค่ะ
สีเหลืองๆขาวๆนวลๆเนาะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาสคอตของงานแต่อย่างใดนะ
ค่ะพี่ต้องพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
คะน้องมานอน
สู้ๆนะพี่
สู้ๆ
เฉยๆ
นะเดี๋ยวหนูรอหน้าเส้นนะ
นะเดี๋ยวเรามาเจอกัน
น้อง
ค่
ตอนเลิก
จับน้องได้
ะ
นะคะ
ค่ะ
ไหมไม่ทราบ
นี่นะคะ
แต่อย่าจับดีกว่าค่ะ
จุดโอ้ยสะพานสวยมากค่ะ
แล้วก็ ขออีกอย่างหนึ่งนะคะอย่าสะดุดน้อง
สะพานสวยมาก
นะคะ
อย่าสะดุดน้องนะคะ
เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะกลืนนะคะค่อนข้างที่จะกลมกลืนกับพื้นนะคะอย่าสะดุด
ค่ะมีรถ ขายกาแฟ มีสภาพมีงานนะคะ
ค่ะ
น้องนะคะ
ก็
ระวังน้องสุนัขน้องหมา
ผู้คนคึกคัก
ด้วยนะคะ
พร้อมหรือเปล่าไม่รู้
น้อง นอนกำลังหลับสบายเลยต่อให้มีเสียงพวกเรารบกวนน้องก็ยังนอนหลับสบาย
นี่ค่ะวินุ พร้อมไหมจ๊ะ
เพราะฉะนั้นเดินไปเดินมาระวังนะคะอย่าเตะน้อง
พร้อมเท่าที่ไหว
พร้อมเท่า
อย่าเตะ
อย่า
ที่ไหว
น้อง
จิ้มน้อง
น้องเทียน
ค่ะ
นะคะ
เราเจอกันงานเพชรนะคะ
ถ่ายรูปกับน้องได้ แต่
ค่ะ
โอเคค่ะ
ว่าบอกไว้ก่อนว่าน้องไม่ใช่มาสคอตของงานนะคะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเวลาปล่อยตัวแล้วนะคะ
เราไม่ ได้จ้างน้องมานะคะน้องมาเอง
น้องมาเองน้องมานอนนะคะ
ก็ ตื่นเต้นค่ะ อากาศดีนะคะฝนตกเมื่อคืน
ก็ตอนนี้นะคะดิฉันเห็นอะไรไม่รู้แวบๆที่หางตานะคะ
มี มาม่าอัน
ฮะ
ก็คือ
ใหญ่ยักษ์อยู่ตรงนู้นนะคะ
เป็นอะไรคะ
บูธมาม่า
โอเคค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ น่าจะใกล้เข้ามาถึง V3 แล้วนะคะ เดินมา คือแบบ สวยนะคะ เย็นด้วยค่ะ แล้วก็ เหนื่อยมากค่ะ นู่น ค่ะ ใกล้ถึง B3 ได้เจอพี่หนุ่มนิกไปแล้ว เจอน้องน้ำฝนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ก็หิวข้าว แล้ว มากเลยค่ะ เดี๋ยว มีคนเห็นมีคน60สวนกลับไป3คนแล้วนะคะ ก็ เขาวิ่งกันได้ไงไม่รู้ แต่ตอนนี้ <laughs> แม่เหนื่อย ถึงแล้ว V3 ค่ะ แบบว่า ในที่สุดค่ะ เราก็ทำได้ แทบจะสลบนะคะ แต่ว่า มันต้องไปดอยอะไรอีก อยู่ตรงนี้ต้องไปดอยธงอีกนะคะ มีจุดชมวิวไม่อยากชมอะไรแล้วตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวไป ค่ะ ไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไป ผู้คนนะคะ ไปเช็คก่อนนะคะ มาค่ะตามมาค่ะ นี่ค่ะ60ตรงนี้นะคะโอ้ย ฮัลโหลน้องโบ ค่ะ
ครับรบกวนดูชื่อนะครับมันตรงไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
บันทิ
ครับ
กาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมาค่ะ ดอยเมี่ยง นะคะ
แบบนี้อันนี้กะเหรี่ยง
น้ำฝน
เฮ้ยเป็นกะเหรี่ยง มาขอข้าวเขากิน
มาม่าอร่อยไหม
อร่อยมากตอนนี้อะไรก็อร่อยค่ะถูกต้อง
จะรีบไปยังต้องฝากโพหน่อยนะ
ไม่รีบค่ะ มาเลยมาอยู่ด้วยกันตรงนี้
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน หิวมากนะคะ ดีใจดีใจ ที่อยู่
พิการนะครับ
ใช่ค่ะ ยอดดอย
โทษนะครับ
ดอยอะไรวะเนี่ย
ดอยธงครับ
ดอยธงนะคะ มีธงชาติไทยแล้วก็ ไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ จะลงแล้วนะคะ ไม่ไหวละ โอเคค่ะมันขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ มาถึง B5 ในที่สุดนะคะ เฮ้ย เหนื่อยมากตอนนี้เดินอย่างเดียวแล้วค่ะ ว่าจะ เดินไปเส้นชัยด้วยค่ะ หิวข้าวด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะ
อีกนิดเดียวถึงแล้วครับ
ค่ะคล้ายๆจะเป็นลมนะคะ อยากให้เห็นวิวนะคะ แบบ เขา ตลอดเลย 360 องศา เขาหมดเลย สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ค่ะเดินค่ะ ค่ะดูนะคะ Amazing มากค่ะ คือนี่ถ้าเอาไรแท็บมาจับแมลง ต้องได้แต่งเยอะๆแน่ๆเลย แต่ตอนนี้ วิจัยอะไรไม่สนใจละ ไปจุดจบก่อนนะคะ เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ วิ่งออกมา กำลังจะไป B1 นะคะ สวยมาก สวยมาก ดูดูดู ค่ะ สวยมากเลย ค่ะ มีหมอกอยู่บนภูเขาตรงนู้นด้วย ค่ะ ยังวิ่งอยู่ พยายามวิ่งนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ โอเค เป็นกำลังใจนะคะ ให้ด้วยนะคะ โอ้ยตายแล้ว บ๊ายบาย แม่ กำลังเข้า B1 นะคะ เขาเรียกว่าแผ่นดินแยกค่ะ เอาเป็นแบบนี้ ก็จะมี วิ่งน้องๆที่ วิ่งเร็วสวนกลับไปแล้ว นะคะ เดี๋ยวจะมา เติมน้ำ แล้วไปต่อค่ะ ตอนนี้ เข้ามา B1 ให้เด็กๆให้ค่ะ ไป โอเค นี่ค่ะ CP
เดี๋ยวเช็คอินตรงนี้ครับ
เช็คอินก่อน เช็คอิน ไว
เดี๋ยวก็ตามนะ
มีสแตมป์ด้วยค่ะ โอเค ค่ะ ไป สวัสดีค่ะ เลซี่ ถึงแล้ว คือจริงๆก็ไม่อยากวิ่งแล้วแต่ว่า ต้อง วิ่ง หน่อยนะคะ แล้วก็ ถึง แล้ว นิดเดียว นิดเดียว โอ้ยมันสวย มันสวยมันสวย เหนื่อยมาก
เดี๋ยวมาให้ทุกท่านนะครับเป็นท่านสุภาพสตรีนะครับผมเดี๋ยวท่าโพสนะท่าโพสนะครับ
โอ้ย เหนื่อย
วง วงสีวงกลมวงกลมแล้วโพสเลยโพสเลยครับโพสเลย กระโดดนะอยากกระโดดนะ
ไม่ไหวค่ะ ถึงแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวตะคริวขึ้นนะฮะ
ไปส่งยังไงยังไงยังไงหมุนหมุนหมุนอ้าวหมุน เอาแม่ไม่หมุน เออคนละทางเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเปิดโชว์อยู่ที่หน้าซุ้มโพคาริสเวตนะคะ กล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรอยากบอกให้อายรับรู้ เป็นพยาบาลอยากเป็นครู เป็นหยัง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 อะ เออ